สวัสดีครับ วันนี้เราก็พบกันอีกเช่นเคย วันนี้ผมก็มาพามาชมสถานที่วัดตาลที่หล่มเก่า หรือว่าอีกชื่อนึงชื่อว่าวัดตาลสราญลม อันนี้จะเป็นสถานที่ภายในโบสถ์ บริเวณภายในโบสถ์ก็จะมี พระประธานเป็นพระปางมาร พระปางสะดุ้งมารหรือปางมารสะดุ้ง ศิลปะสุโขทัยร่วมกับล้านนา อันนี้จะเป็นพระ นอน เป็นศิลปะร่วมสมัยนะครับ วัฒนธรรมในสมัยนั้นน่าจะเป็นสุโขทัยกับล้านนา ถือว่าสวยงามเหมือนกัน ภายในวัดนี้มีความศักดิ์สิทธิ์ มาก ดูบริเวณรอบๆ เป็นปาง สีหไสยาสน์หรือว่าพระนอนนั่นเอง ส่วนบริเวณนี้เป็น พระประธาน มีความเชื่อว่าในสมัยก่อนเวลาเขาจะตัดสินพิพากษาคดีความ เขาก็จะให้ทั้งโจทก์ทั้งจำเลยมานั่งต่อหน้าพระประธาน แล้วก็ให้กินข้าวเหนียวข้าวสารธรรมดานี่แหละ ถ้าใครถูกก็จะรู้สึกเหมือนกินข้าวทิพย์เหมือนลื่นคอ แต่ถ้าใครทำผิดก็จะรู้สึกเหมือนกินก้อนกรวดหินดินทรายกลืนไม่เข้าคายไม่ออก ตามตำนานเป็นอย่างนั้น อันนี้ ผมพามา เสี่ยงเซียมซีหาโชคหาลาภ ว่าอยากจะไปซื้อ ตัวเลขบ้าง การ ซื้อ ตัวเลขก็เหมือนเป็นการสร้างโอกาสให้ตัวเรา โอกาสที่จะถูก และโอกาสที่จะไม่ถูก แต่ถ้าเราไม่ซื้อเลยก็มีโอกาสเดียว นั่นคือโอกาสที่ไม่ถูก เพราะฉะนั้นเราซื้อดีกว่า แต่เมื่อซื้อไปแล้วเราก็อย่าซื้อให้เราเดือดร้อน เอาแค่พอประมาณ แค่ใบสองใบก็พอ คิดว่าเป็นการ อุดหนุน ช่วยๆกันไปแล้วกัน อันนี้ เขย่ามือเดียวไม่ถนัด แต่ไม่เป็นไร ตกกี่ไม้เราเอาจำนวนนั้น ว่ามันจะออกเลขอะไร อันนี้ออกเป็นเลข 8 3 5 แล้วก็ 23 อันนี้เราพามาชมบริเวณข้างนอกเป็น ศาลพระนางเนาวรงเทวี หรือเจ้าแม่เข็มทอง เป็นมเหสีของพ่อขุนผาเมืองเจ้าเมืองลุ่ม ที่มา ดูแลบริเวณแห่งนี้ คือพ่อขุนผาเมืองที่ บางบอนหรือว่าพ่อขุนผาเมืองที่พิษณุโลก ผมจะบอกว่าพ่อขุนผาเมืองเนี่ยเป็นตำแหน่ง แล้ว พ่อขุนเนี่ยมีหลายคนหลายความเชื่อหลายคติมาก อันนี้ภายในข้างในก็จะเขียนป้ายว่า เป็นสิ่ง ต้องห้ามว่าห้ามทำอะไรทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้ เชิญมาสักการะที่นี่ได้เหมือนกัน ถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกที่นึง ถ้ามาแล้ว ถือว่ามาตรงนี้ดี อันนี้ก็จะเป็น รูปปั้นเจ้าแม่เข็มทอง ที่ช่วยพ่อขุนผาเมืองกอบกู้บ้านเมืองมา เป็นกำลังหลักในการช่วยสนับสนุน อีกเช่นเคย ก็ไม่มีอะไรมากครับผม มีแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ